มันแน่เหมือนกันครับชิดติดหัวเข่าด้านนอกนะครับขาเขาจะตั้งฉากตรงนะถ่ายน้ำหนักลงไปครับ
ถ่ายมันหนัก
นะครับสามครั้งเช่นกันครับจะต้องชิดหัวเข่านะ หนึ่งสองสามครับ
เออถูกต้องถูกต้อง
ไม่พับอย่างนั้นนะ
ถูกต้องอย่างนั้นถูกต้อง
นะครับพื้นฐานคือคือไม่ต้องพับแต่ถ้าเกิดว่าขั้น advance แล้วปุ๊บเนี่ยเขามีอาการตรงสะโพกเราพับได้นะครับแต่ว่าพื้นฐานต้องเหมือนกันหมดก่อนนะครับโอเคนะเสร็จแล้วครับ กำมือหลวมๆทุบไปที่ส้นเท้าครับหนึ่งสองสามครับ กำมือหลวมๆนะอย่าไปกำแน่นนะเดี๋ยวเจ็บมือ โอเคไหมครับ ได้ไหม โอเคครับเสร็จแล้วครับเปลี่ยนข้างครับ
มันจะออกบนหัวและปลายมือปลายเท้า ดูขาเขาดี มันจะออกปลายมือ
นะเปลี่ยนข้าง เราจะหาจุดอะไรครับตอบพร้อมกัน ตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามหาจุด หาจุดเปลี่ยนจงครับพับข้อเท้ามาครับอยู่กึ่งกลางครับ ภาพนิ้วโป้งไปถ่ายน้ำหนักครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อยครับ หาจุดกวยจงเสร็จแล้วท่าต่อไปคือท่าอะไรครับตอบ
อ่า
เสียบขาหมูพร้อมครับจับข้อเท้ามาครับ
อย่างเงี้ยมันเอ๊ะ
ตั้งฉากครับเอียงมือครับอ่าขึ้นมามือซ้ายขึ้นมาพร้อมยังเสียบขาหมูนะนิ้วกลางจะต้องไปโดนจุดอะไรครับ อ่าเรียบร้อยพร้อมครับเสียบขาหมูพร้อมเริ่มครับ
ทั้งหมด
หนึ่งสองสามครับ
อ่า หนึ่งสองสาม
โอเคไหม ใครทำไม่ได้ยกมือ โอเคเรียบร้อยทุกท่านนะครับต่อไปครับ
ทำได้หมด ทำได้หมด
อ่าต่อไปนะ บีบปลายเท้าออกมานะครับ มือซ้ายนะส้นมือครับไปชิดหัวเข่าด้านในครับ
เวลาเวลาเราจับ
ถ่ายน้ำหนักไปตรงๆนะ
ดันแล้วก็
หนึ่งสองสามครับ
เวลาคนเจ็บเข่าเนี่ยเขาจะร้องโอ๊ย ไปร้องโอ๊ย
โอเคนะ
ที่นี่ถ้าว่าสักสองทีสามที
ทำได้ทุกคนนะครับอ่ะต่อไปครับจากหัวเข่าด้านนอกครับ
นี่คนใต้ใต้
เปลี่ยนนะ
นครนะ
นะครับอ่ะลงไปชิดหน่อยครับ ด้านนอกแล้วด้านนอกแล้วคุณพี่ครับด้านนอกครับอันนั้นด้านใน
รถมาขับ
นะครับ ถ่ายน้ำหนักลงไปนะครับ
กัน
หนึ่งสองสามครับ อ่าถูกต้องนะครับต่อไปต่อไปทำยังไง
ไป
กำมือหลวมๆครับทุบไปสามครั้งครับหนึ่งสองสามโอเคไหมครับ
ไม่ไม่ปลายปลายมือ
ใครทำไม่ได้บ้างยกมือ ง่ายไหมครับ
แล้วจับตีนเขา
นะครับอันนี้เป็นท่าจัดกระดูกในท่านอนคว่ำครับโอเคครับเปลี่ยน เปลี่ยนคนครับผู้รักษาเป็นผู้ถูกรักษาครับเชิญเชิญอาจารย์น่ารักครับ ครับ
พักพักยกก่อน
อ่าพักพักเข้าห้องน้ำห้านาทีครับ
แกล้งอะไรไว้
ค่ะห้องน้ำลงใต้ดินนะคะ อยู่หลังต้นไผ่นะคะ ด้านขวามือนะคะ